สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำโดนัทนมสดแบบง่ายๆเอาไว้ทำกินกันในครอบครัวค่ะ สูตรนี้นวดมือแค่สิบนาทีเท่านั้นเองทำง่ายมากๆเลย เนื้อนุ่มฟูแล้วก็หอมอร่อยไม่แพ้แบบที่เขาทำขายในห้างเลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำกินทำขายได้เลยนะ ใครชอบทานโดนัทเดี๋ยววันนี้เรามาทำกินด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ เริ่มแรกเลยเรามาดูวัตถุดิบที่จะใช้กันก่อนค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทราย เนยจืด ยีสต์หวาน เกลือป่น ไข่ไก่สองฟอง แป้งขนมปัง แล้วก็นมสดดัชมิลซีเลคเต็ดรสจืด ที่เราจะใช้ทำโดนัทในวันนี้นะคะ ตอนนี้เขามีขายแบบแพ็คคู่แล้วที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ในราคาประหยัดจาก เก้าสิบ เหลือ เจ็ดสิบสอง บาทเท่านั้นเอง ไปหาซื้อมาใช้กันได้เลยนะ หนึ่งขวดแบบนี้ขนาดอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะคะ นอกจากนี้ Dutch Mill Selected เขายังมีหลากหลายรสชาติหลายขนาดให้เลือกตามนี้เลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีแบบกล่องหลากหลายรสชาติให้เลือกซื้อเหมือนกันนะ ก็ไปหาซื้อมาดื่มมาใช้ทำเมนูอร่อยๆที่มาพร้อมประโยชน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตวงตัวนมสด Dutch Mill Selected รสจืดให้ได้ที่ สองร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร เพื่อที่จะใช้ทำโดนัทในวันนี้กันนะคะ สำหรับนมสด Dutch Mill Selected เป็นนมที่ผลิตจากนมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นนมคุณภาพเกรดคัดสรรเลยนะคะ ทำให้ได้วิตามินและสารอาหารจากธรรมชาติสูง และมีรสชาติที่หอมอร่อยเข้มข้นต่างจากนมยี่ห้อทั่วไปนะคะ ใส่นมลงไป ตามด้วยยีสต์หวานหรือว่ายีสต์แห้งนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็คนผสมให้น้ำตาลทรายกับเกลือป่นเริ่มละลายก่อนนะคะ พอน้ำตาลทรายกับเกลือป่นเริ่มละลายแล้วให้ตอกไข่ไก่ลงไปสองฟองค่ะ วันนี้แม่มิ้วใช้ไข่เบอร์สอง แนะนำให้ใช้ไข่ที่ใหม่แล้วก็สดจะลดเรื่องของกลิ่นคาวได้ดีนะคะ คนผสมให้ไข่กับส่วนผสมอื่นๆเข้ากันดีก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ในส่วนของแป้งขนมปังตามลงไปนะคะ วันนี้แม่มิ้วใช้เป็นแป้งขนมปังนะ ใส่ลงไปแล้วก็ใช้ไม้พายคนไปมาแบบนี้ ให้ส่วนผสมของเหลวกับแป้งค่อยๆเข้ากันก่อนค่ะ พอได้ประมาณแบบนี้แม่มิ้วก็จะเปลี่ยนมาใช้มือในการนวดตัวแป้งนะคะ ให้เป็นก้อนแล้วก็ไม่มีผงแป้งสีขาวก่อนนะคะ ประมาณแบบนี้นะคะ ก็คือไม่มีผงแป้งสีขาวแล้ว เราก็จะแรปพลาสติกหรือว่าหาผ้าขาวบางมาคลุมเอาไว้ พักทิ้งไว้ประมาณที่ สิบห้า นาทีก่อนค่ะ หลังจากที่พักแป้งครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ตัวแป้งเขาก็จะมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะ จากนั้นแม่มิ้วเดี๋ยวจะนำมานวดต่อบนแผ่นรองนวดแป้งแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีก็นวดในชามผสมแบบเมื่อกี้ได้เลยนะ คลึงให้เป็นหลุมนิดนึงแบบนี้ แล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะ ในส่วนของเนยแนะนำให้นำออกจากตู้เย็น พักทิ้งไว้แป๊บหนึ่งให้เขานิ่ม หรือว่าอ่อนตัวลงนิดนึง แล้วก็ค่อยนำมานวดกับก้อนแป้งแบบนี้นะคะ เราจะค่อยๆนวดแบบนี้ประมาณ สิบ นาทีให้ตัวเนยเข้ากันดีกับตัวเนื้อแป้ง หรือว่าซึมเข้าไปในตัวเนื้อแป้ง เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ อันนี้แม่มิวก็นวดก้อนแป้งมาที่ประมาณ สิบ นาทีแล้วนะคะ คลึงให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้ จากนั้นให้หาผ้าขาวบางหรือว่าฝาหรือว่าแรปพลาสติกแบบนี้นะ เราจะพักก้อนแป้งทิ้งไว้ ห้าสิบ นาที ให้เขาฟูขึ้นมาประมาณ สอง เท่าตัวก่อนนะคะ หลังจากที่พักแป้งครบที่ ห้าสิบ นาที เขาก็จะฟูขึ้นมาประมาณ สอง เท่าตัวแบบนี้เลยนะคะใช้นิ้วจิ้มลงไปไล่ฟองอากาศนะ แล้วก็นำออกมาตักแบ่งเป็นก้อนเท่าๆกันนะคะ วันนี้แม่มิ้วจะทำโดนัทเป็นไซส์จัมโบ้ไซส์ใหญ่นะ ถ้าใครเคยซื้อโดนัทที่เป็นไซส์จัมโบ้ทานก็จะประมาณแบบนั้นเลยนะ จะตักแบ่งวันนี้ก็ได้ทั้งหมดอยู่ประมาณที่ สิบ ก้อนนะ ใครชอบโดนัทไซส์มินิก็นะคะ ชั่งน้ำหนักให้ได้แต่ละไซส์เท่าๆกันนะคะ ก็ทำได้ตามชอบเลยนะ วันนี้แม่มิ้วก็กะเอานะคะ ไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะ อันนี้ทำกินเองก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะคะ จากนั้นก็นำก้อนแป้งที่เราตักแบ่งแต่ละก้อนนะคะ มาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆง่ายๆแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ทุกก้อนเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยให้หาผ้ามาคลุมเอาไว้ เราจะพักแป้งอีก ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่พักก้อนแป้งครบ ยี่สิบ นาทีเขาก็จะฟูขึ้นมานิดนึงนะคะ ประมาณแบบนี้เราก็จะนำมาขึ้นรูปโดนัทได้เลยค่ะ ใช้มือกดลงไปไล่ฟองอากาศออกไปให้หมด เป็นแผ่นแบนๆกลมๆแบบนี้ แล้วก็คลึงอีกหนึ่งรอบให้เป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้รีดก้อนแป้งนะคะ ลงไปนิดนึงค่ะ ให้เป็นทรงกลมๆ ไม่ต้องแบนมากนะคะ ประมาณแบบนี้นะคะ ก็เจาะรูโดนัทหรือว่าเจาะรูตรงกลางได้เลย ให้เจาะรูให้ใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพักแป้งอีกหนึ่งรอบ รูของเขาก็จะเล็กลงนะคะ เพราะ เพราะฉะนั้นให้เจาะรูใหญ่หน่อยนะคะ วางลงบนกระดาษไขแบบนี้นะ เราจะค่อยๆทำแบบนี้ไปจนหมดค่ะ หลังจากที่พักแป้งโดนัทครบที่ สี่สิบ นาทีแล้วเขาก็จะฟูขึ้นมาประมาณนึงประมาณแบบนี้นะ ก็พร้อมที่จะนำไปทอดได้แล้วค่ะ วันนี้แม่มิ้วใช้กระทะเทฟลอนทอดนะ ใครไม่มีก็ใช้กระทะทั่วไปได้เลย ในส่วนของน้ำมันแม่มิ้วใช้เป็นน้ำมันปาล์มประมาณที่หนึ่งขวดนะคะ จากนั้นเปิดไฟกลางไปทางอ่อนค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะ เราจะใช้ไฟกลางไปทางอ่อนในการทอดนะคะพอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่ตัวโดนัทลงไปทอดได้เลยค่ะ เราจะใช้เวลาทอดประมาณที่หนึ่งนาทีครึ่งนะคะ ก็ครบที่หนึ่งนาทีครึ่งให้พลิกดูถ้าผิวของเขาใช้ได้แล้วก็ให้พลิกกลับด้านแบบนี้ จากนั้นก็ทอดอีกประมาณหนึ่งนาทีครึ่งเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอันแรกแม่มิ้วจะทอดอันเดียวก่อนนะคะ หลังจากที่เราพักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งก็สุกพอดีก็นำออกมาแล้วก็พักสะเด็ดน้ำมันเอาไว้ จากนั้นก็ทอดอันต่อๆไปได้เลยนะคะ อันนี้แม่มิ้วจะทอดสองอันนะ วันนี้แม่มิ้วทำโดนัทเป็นไซส์จัมโบ้นะคะ เพราะฉะนั้นจะทอดทีเดียวทั้งหมดไม่ได้ กระทะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ถ้าใครกระทะใหญ่ก็ทอดทีเดียวทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ นี่เลยนะคะ พักสะเด็ดน้ำมันเอาไว้ พักทิ้งไว้ให้เขาเย็นสนิทก่อน แล้วก็ค่อยนำไปคลุกกับน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายจะได้ไม่ละลายนะคะ หลังจากที่เราพักตัวโดนัทให้เย็นแล้วนะคะ ก็นำมาคลุกกับน้ำตาลทรายแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะแฮปปี้เมนู เมนูความอร่อยที่มาพร้อมประโยชน์ นมสดดัชมิลซีเลคเต็ด นมคุณภาพเกรดคัดสรร หอมอร่อยพร้อมเคียงข้างคุณสู่เป้าหมาย เราก็จะได้โดนัทนมสดที่นุ่มๆ หอมๆ แบบนี้นะคะ นี่เลยนะ นุ่มมากๆเลยไม่แพ้แบบที่เขาทำขายตามห้างหรือว่าตามสี่แยกถ้าใครเคยซื้อทานนะ ก็จะนุ่มประมาณแบบนั้นเลย อันนี้เราแค่นวดมือเท่านั้นเอง ถ้าใช้เครื่องนวดแป้ง เนื้อจะยิ่งเนียนแล้วก็นุ่มยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ มีความพิเศษของตัวเนื้อโดนัทในวันนี้ที่มีความนุ่มแล้วก็หอมก็คือเราใช้ตัวนมสดดัชมิลซีเลคเต็ดน้ำนมโค แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นมคุณภาพเกรดคัดสรร ให้วิตามินและสารอาหารจากธรรมชาติสูง มีรสชาติที่หอมอร่อยเข้มข้น ต่างจากยี่ห้ออื่นทั่วไปนะคะ ซื้อมาทำเมนูแล้วก็ยังเหลือไว้ดื่มด้วยนะคะ ก็จะดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกินกันดูนะ วันนี้แม่มิวต้องขอตัวก่อน ใครทำได้แบบไหนก็มาเม้นบอกกัน แม่มิวฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ